อ่ะนะคะ เดี๋ยวรับจากมือน้องปอนได้เลยนะ แต่ว่าตอนนี้เรามีทีมผู้ชนะนะคะ มีเซอร์ไพรส์ ก็คือเราจะมี item ให้ทีมผู้ชนะเนี่ยเลือก ที่จะสวมใส่ให้น้อง ว่าจะเอาอันไหนใส่ให้น้องปอนดี อ่า
คุณคุณนะคุณคุณนะคุณคุณ มีหมวกด้วย โอ้โห สายหล่อเหรอ ไม่แบ๊วเหรอแต่หมวกดูแบ๊วอยู่นะ
ค่ะ อ่า โอเค ใส่ให้น้องได้เลยค่ะ วิอันนี้ใส่แล้วใส่หมวก น่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะ น่ารัก อย่าเพิ่งลงนะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะคะอ่ะชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไป ช่วยกันแต่งตัวให้น้องปอนแล้วใส่อะไรดี อ่า ใส่ผ้าพันคอที่ข้อมือเนาะ
สวัสดีครับ Where you from? คนไทยครับ
อุ๊ย ใส่แว่นตา ชิ้นสุดท้าย ต้องต้องถอดหมวกมาไม่ต้อง อุ๊ย น่ารักอ่ะ น่ารักไหมทุกคน โอเค เดี๋ยวให้น้องอยู่ตรงกลางนะคะ ทุกคนเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะ มีสิทธิพิเศษได้แต่งตัวให้ ได้ถ่ายรูปด้วย มองกล้องนะจ๊ะ ทุกคน อุ้ยหนึ่งสองสาม สดใสร่าเริง โอเคค่ะ มาเดี๋ยวเรารับของรางวัลเลย เดี๋ยวถอดอุปกรณ์ให้น้องก่อนนะ